เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะผม ตอนนี้อยู่ผม เกมเมอร์นะครับ เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาแจ้งเรื่องเกี่ยวกับการอัพคลิปในช่องผมนะครับผม โอ้โห เยอะว่ะ <laughs> อันนี้ผม ผมจะไม่ตัดคลิปเลยนะครับผม คือจะปล่อยไหลอย่างนี้ไปเลยนะครับ พอดีว่าผมจะหยุดอัพคลิปไปสักประมาณสองสักสามถึงสี่วันหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับผม เพราะว่าเนื่องเนื่องจากว่า แฟนผมแล้วก็ลูกผมนั้นป่วยอยู่นะครับผม จึง จึงไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปเท่าไหร่นะครับผม พอดีว่าเมียกับลูกป่วยอะ เอา เอาง่ายๆนะครับ เมียกับลูกป่วยเนาะ เออ ผมก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าอย่างตอนเช้าเนี่ยผม ผมไปทำงาน ผม ผมไปทำงานกะบ่าย เออ ผมไปทำงานกะบ่าย ผมเข้างานบ่ายโมง ผมกลับมาสี่ทุ่ม อ่า เข้างานบ่ายโมงกลับมาสี่ทุ่มนะครับผม กลับมาสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ย ผม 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 ผมจะต้องมาเฝ้าลูกนะครับ แทน แทน แทนเมียผมนะ เพราะว่าเมียผมอะอยู่ดูลูกมาทั้งวันละ แทบ แทบจะไม่ได้นอนเลย เพราะฉะนั้นพอผมเลิกงานเนี่ย ผม ผมจะต้องมารับ มารับช่วงต่อเมียผม คือผมจะต้องเฝ้าลูกตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มไปจนถึงตอนเช้าอ่ะ เออ ประ ประมาณตีห้าหกโมงแล้วผม ผมถึง ผมถึงจะได้นอนอีกทีนึง อ่า เพราะฉะนั้นพอผมนอนช่วงเช้าเนี่ย ก็คือนอนประมาณตีห้าหรือหกโมงเนี่ย ผมจะตื่นประมาณเที่ยง พอตื่นเที่ยงปุ๊บเนี่ย ผม ผมก็จะไปทำงาน เนี่ยมันเลยทำให้ผมไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับผม แล้วก็ไอ้เวลาอัดอ่ะ มัน มันอาจจะมีแต่เวลาตัดต่ออ่ะ มัน มันแทบไม่มีเลย เอาง่ายๆว่ามันแทบไม่มีเวลาทำคลิปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำคลิปนี้มาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมถึงไม่อัพคลิป มันเป็นมายังไง อะไรยังไง คืออยากจะแจ้งให้ท่าน ให้ท่านผู้ชมของช่องผมเนี่ยทราบก่อนว่า เออ มันเกิดเหตุอย่างนี้อย่างนี้นะ ผมเลยหยุดอัพคลิปไป ไปก่อนนะ เออ เพราะว่าผม ผมไม่สะดวกจริงๆนะครับผม แต่ว่าช่องผมก็ยังมีการอัพคลิป short ไว้อยู่นะครับ คือเป็นการอัพคลิปล่วงหน้าครับผม คลิป short เนาะ ถ้าคลิป short นี้ก็ ก็ยัง ยังลง ยังลงไว้ตาม ตามที่ผมตั้งไว้ครับผม ผมตั้งไว้กี่คลิปผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมยิงไม่โดนนะ ผมตั้งไว้กี่คลิปอันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ได้แล้วมันหลาย หลายคลิปอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมตั้งดูก่อนว่า อ๋อ ผมตั้งถึงวัน วัน วันที่หกกุมภานะครับผม ตั้งถึงวัน วันที่หกกุมภาครับ ถ้าเลยหลังจากนั้นไปแล้วก็จะไม่มีอะไรลงช่องผมละ อุ๊ยกระสุนหมดโถ่เอ้ย คือตอนเนี้ยที่ที่ผมอยู่เนี่ยคือผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือเนาะ คือที่บ้านผมเนี่ยกลางกลางคืนกับตอนเช้าเนี่ยมันหนาวมากครับผมอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับก็เลย ก็เลยทำให้แฟนกับลูกผมเนี่ยป่วย นะซึ่งผมเองก็ มีทีท่าว่าจะป่วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเสียงก็เริ่มเปลี่ยนๆนะอากาศมันเย็นน่ะ คือกลางคืนกับตอนเช้า อากาศมันเย็นนะแต่ว่า แต่ว่าตอนตอนสายๆมา อากาศมันอุ่นอ่ะอืมสายๆมาเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้สิบโมงอุ่นแล้วนะ สิบโมงถึงประมาณสี่โมงอ่ะ อากาศมันมันอุ่นอ่ะมันอุ่นอ่ะมันอารมณ์แบบ เช้ากับกลางคืนหนาวอ่ะแล้วแล้วสายๆอ่ะมันร้อนมันคือมันแบบเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอ่ะเออมันเลยทำให้แบบ ทำให้ให้เราป่วยนะอากาศมันเปลี่ยนอ่ะเออ อากาศมันเปลี่ยนมันเลยทำให้ป่วยนะครับผม เนาะถ้าใครอยู่ที่ภาคกลางเนี่ยอาจอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเพราะว่าภาคกลางเนี่ยมันมันร้อนอยู่แล้วเออถึงหนาวมันจะหนาวแค่แป๊บเดียว ถึงมันหนาวมันก็ไม่ได้หนาวมาก นะแต่แต่โซนที่ผมอยู่เนี่ยมันมันหนาวมากมันมันหนาวหนาวมาก หนาวเลยอ่ะ หนาวเลยอะครับ <laughs> ถามว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ อยู่ที่สิบกว่าประมาณสิบห้าถึงสิบสามเนี่ยเออ อุณหภูมิมันมันอยู่มันอยู่หลักสิบอะเออ หายิงไม่โดน เอ้าไม่ทันว่ะ ยังไงก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมใครที่อยู่ภาค ไม่ว่าจะอยู่ โซนไหนก็แล้วแต่ของประเทศอ่ะเออภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ต้องระวังนะครับ ไม่งั้นก็จะป่วยอย่างแฟนผมกับลูกนะครับผม คือส่วนตัวผมป่วยมัน มันไม่เท่าไหร่ครับผมแต่ลูกนะสิครับ ลูกป่วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเจ็บมันเจ็บปวดมาก มัน มันเจ็บมันเจ็บใจมันมันปวดใจอะเราเราเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราเห็นลูกเรา นอนร้องไห้เออคือลูกผมอะ เอ่อยังเป็น เป็นเป็นทารกอยู่ครับผมก็คือประมาณสักประมาณห้าเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยเออ คือลูกก็จะงอแงอะเออพอพอลูกพอลูกไอนะพอลูกไอปุ๊บลูกก็ตื่นพอลูกตื่นปุ๊บลูกก็ร้องงอแง เออคือคือคือลูกเจ็บคอไงแต่ลูกทำอะไรไม่ได้อย่างเราเนี่ยเราจะเอายาให้ลูกกินเนี่ยคือ ตัวเด็กอะยังยังเล็กเกินไปนะครับผมที่จะกินยาอะไรแบบนั้นถามว่ายากินได้ไหมกินได้แต่ต้องเป็นยาแบบเฉพาะแบบแบบทารกเลยอะไรอย่างเงี้ยเออต้องเป็นเป็นยาเฉพาะเลย ซึ่งยาที่มันเฉพาะเฉพาะเลยมันก็ มีราคาพอสมควร <laughs> นะเออมีราคาพอสมควร แต่ว่าก็ยังโชคดีอยู่ที่ว่า ยังมียาที่หมอเขาให้มาตอนช่วงคลอดลูกแรกๆเออเพราะฉะนั้นผม ผมผมก็ไม่ได้เสียตังค์ซื้อยานะแต่ผมจะเสียตังค์ซื้อซื้อนี่มากกว่าซื้อแผ่นเจลลดไข้นะครับผมแผ่นเจลลดไข้ของของเด็กนะครับผม กระสุนหมดว่ะก็แผ่นแผ่นละยี่สิบห้าบาทอะตอนนี้ก็ซื้อไปประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยกว่าบาทได้แล้วอะคือมันใช้หลายแผ่นไงอืมเพราะว่าลูกก็ มีมีไข้อะเออ เพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ลงคลิปก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะก็ตอนนี้ผมผมทำคลิปอัพเนี่ยมาให้ให้มาแจ้งข่าวให้ให้ท่านผู้ชมทราบเนาะ ก็ไม่ไม่ได้ตัดต่ออะไรคือผมจะปล่อยไหลๆเนี่ยเออตอนนี้ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยก็ก็ตามนี้นะครับผมผมก็จะหยุดลงคลิปไปก่อนจนกว่าลูกกับเมียผมจะหายดีเนาะ โอเคครับผม